안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ 2 เด็กไทยแทงกุกไลน์นะครับที่ได้มาเจอกันแล้วก็ทำคอนเทนต์กันด้วย นั่นก็คือ NATTY จาก KISSOFLIFE แล้วก็YORCH จากวง POW นั่นเองนะครับ ทั้งสองคนได้มาเจอกันอีกครั้ง แล้วก็แลกเพลงกันทำ challenge น่ารักมากๆเลย มีการยกมือสวัสดีแล้วก็ไหว้แบบไทยด้วย ทั้งYORCH แล้วก็ทั้ง NATTY นะครับเคมีดีมาก feel แบบรู้จักกันสนิทกันแล้วก็มาถ่ายคลิปเล่นด้วยกัน NATTY ของเราเนี่ยก็แบบฮอตมากๆ เอาเพลงของวงตัวเองมาเล่นกับYORCH ส่วนYORCH นั้นก็ใช้เพลงของวงตัวเองมาเล่นกับ NATTY แลกเปลี่ยนกันนะครับทำให้แฟนคลับของทั้งสองด้อมเนี่ยก็มีการแลกเปลี่ยนกันด้วยคิสซี่ก็อยากจะมีแบบว่าอีกหนึ่งวงบอยกรุ๊ปให้เชียร์ส่วนแฟนคลับของ POW นั้นเนี่ยก็อยากจะเชียร์วงเกิร์ลกรุ๊ปที่มีความแซ่บๆฮอตๆแบบนี้ น่ารักมากเลย เหล่าแม่ๆของทั้งสองคนนะครับก็ดีใจที่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง มาทำคอนเทนต์ด้วยกันอีกรอบในหลังจากนี้ไปเนี่ยก็หวังว่าจะได้เห็นคอนเทนต์คู่กันระหว่างNATTY แล้วก็YORCH อีกเยอะๆเลยรวมไปถึงแทงกุกไลน์คนอื่นๆด้วย ถ้าหากว่าใน gen ใหม่ๆนี้เนี่ยเด็กๆแทงกุกไลน์นะครับหรือว่าเด็กไทยใน K-POP เนี่ยมารวมตัวกันมาทำรายการร่วมกัน หรือว่าได้แบบมาทำคอนเทนต์ร่วมกันแบบนี้เยอะๆเนี่ยมันก็น่าจะดีต่อใจแฟนคลับชาวไทยมากๆเลย แต่ในตอนนี้NATTY กับYORCH ก็ถือว่าเป็นตัวแทนแทงกุกไลน์ในช่วงนี้ที่ได้เจอกัน แล้วก็ทำคอนเทนต์ลงให้ดูกันนะครับยังไงก็อย่าลืมไปกดไลค์ไปคอมเมนต์ไปกดแชร์ไป engage กันทั้ง 2 วงเลยช่องทาง Official นะครับที่เขาเนี่ยลงคลิปนี้ไว้ทั้งของ POW แล้วก็ทั้งของ KISSOFLIFE ทั้งของYORCH หรือว่าของ NATTY ใครที่เป็นแฟนคลับของทั้งสองคนหรือว่าปักเมนYORCH กับ NATTY เป็นยังไงบ้างกับโมเมนต์นี้ช็อตนี้ที่ทั้งสองคนได้มาเจอกัน แล้วก็แลกเพลงกันทำ challenge น่ารักน่ารักเล็กๆ น้อยๆพอกรุบพอกริบให้แม่ๆชาวไทยแล้วก็แฟนคลับของทั้งสองคนได้ดูกัน คอมเมนต์กันมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้มาอัปเดตเรื่องราวของแทงกุกไลน์ใน gen ใหม่ gen 5 NATTY KISSOFLIFE YORCH วง POW กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์ฝากกด sub ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับ 안녕.